ขอเสียงให้กับน้อง ท่านไหนดี ขอเสียงกับน้องกันด้วยครับ
ครับ
โอ้โห วงแขนวงแขนขาวๆกล้ามใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ
ตะกี้นี้เสียงกรี๊ดสนั่นเลยนะฮะ สักวันหนึ่งคอยดูผมบ้าง
เรามี
ขอเวลาอีกนิดนึงขอเวลาอีกนิดนึง
จริง ผมกับกันเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวกัน
คือ
เอ็ม วี อีกสองตัวต่อไป
ครับ
เราจะถอดเสื้อถ่าย นี่ นี่นี่ มันมาแล้ว สองก้อน
พุง พุงครับ
อ้าวนะครับเรามีเพลงหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าเป็นเพลงเก่ามาก
ครับ
แล้วผมชอบมาก น้องกันชอบไหม
ชอบมากเหมือนกันครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงอะไรล่ะ
ครับแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ ที่เป็นผู้หญิงนะครับ และมีความกลัวในความรักของตัวเอง นะครับจะต้องร้องจะต้องให้ผู้ชายเข้าไปร้องเพลงนี้ให้ฟัง รับรอง เอางี้ดีกว่ามีคนไหนที่กลัวความรักไหมครับยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ่ะถ้ากลัวเดี๋ยวให้น้องกันไปร้องให้ฟังใกล้เลย
อ่า ฟังเพลงดีกว่าครับ
อ่ะฟังเพลงดีกว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงเก่ามากนะครับแต่เพลงนี้ผมพอดีผมเกิดไม่ทัน พอดีคุณแม่เปิดให้ฟัง
ครับ
ก็เลยอาจจะต้องขอดูเนื้อนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันเก่ามากแต่อยากให้ทุกคนได้ฟังจริงๆนะ
อ่ะ
เป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆนะครับแล้วคนที่ร้องเพลงนี้เนี่ยก็เป็นสุดยอดศิลปินนะครับ
ครับ ครับดนตรีดนตรีขึ้นเลยครับ
มา
เคยเป็นไปเพราะความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนมีไกล เคยเป็นไปเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครร้องหลอกตัวเอง ว่าข้อแม้ รักสักมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง จะต้องเกินจะวางไว้ใครบ้างจะมีฉันเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ยังจะต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดดูหรือเปล่าบางครั้งเธอยังใจแต่กลัว เมื่อเธอเป็นกลัวฝนที่เย็นฉ่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป เธอคิดให้รักที่ชื่นใจ อย่ามา ทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
เอาร่มมาทำไม พร้อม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 
ท้องฟ้าใสยามฝนสาด อ่อนลงมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักฉันนะ Yeah! ไหนๆมีพร้อมแล้วนี่ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนสาด อ่อนลงมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักฉันนะ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมหากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
ขอบคุณครับ ครับผมช่วงนี้เนี่ยนะครับผมเราเข้าสู่พิธีการก่อนดีกว่าครับ ครับ
ครับ
ก็
ได้เลย
เดี๋ยว เชิญพิธีกรครับ
ครับโอ้โห คงจะสร้างความ
ขอเบรกนิดนึงนะคะ
เป็นไงน้องเก๋นะครับก็กราบนมัสการนะครับท่านพระครูประหลัดอุเทนสิริสาโรนะครับท่านเจ้าวาดวัดท่าไม้นะครับ แล้วก็เหนืออื่นใดนะครับต้องเรียกว่าบรรยากาศเมื่อสักครู่เป็นไงน้องเก๋
โอ้โห
น้องรุ่นน้องกัน
เสียงแหบไปแล้วอะ
สุดยอดนะครับ
<laughs> ค่ะ
นำสิ่งดีๆมาให้ช่วงนี้นะครับอย่างเราท่านทั้งหลายที่ได้รับทราบนะครับจากท่านนายกประจงหมุนบุญตานะครับว่าคอนเสิร์ตในค่ำคืนวันนี้ก็ร่วมจิตอันเป็นกุศลท่านได้กล่าวว่าลำพังท่านนั้นคงจะไม่สามารถนำสิ่งดีๆมาให้กับทุกท่านถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากแฟนคลับโดยเฉพาะเหนือใดศิลปินดีๆศิลปินในดวง
ค่ะ ค่ะ